มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมคฤหาสน์สุดหรูของมหาเศรษฐีที่เคยมีฐานะยากจน เป็นอดีตคนเลี้ยงเป็ด โดย South China Morning Post เคยเผยตัวผู้ซื้อคฤหาสน์ราคาแพงที่สุดหลังหนึ่งในเมืองแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา เป็นอภิมหาเศรษฐีจากประเทศจีน ชื่อนายเฉินไม่หลิน มหาเศรษฐีนักธุรกิจจากมณฑลเจียงซูได้ซื้อคฤหาสน์หลังงามสไตล์อิตาเลียน มูลค่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งเมื่อพิจารณาจากมูลค่าแล้ว เป็นบ้านหรูที่แพงสุดๆหลังหนึ่งในเมืองแห่งนี้ และยังอาจเป็นการซื้อขายครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาสำหรับบ้านหลังเดียวในแคนาดาอีกด้วย คฤหาสน์หลังนี้มีพื้นที่ภายในตัวบ้านกว้างถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตารางฟุต บนที่ดินกว้างกว่า หก ไร่ เจ้าของเดิมซึ่งเป็นผู้ก่อสร้างคือดอนแมทริก เจ้าพ่อเกมคอมพิวเตอร์ อดีตผู้บริหารระดับสูงของบริษัท Microsoft ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ ของบริษัทซิงกา กับภรรยาของเขา ทายาทเจ้าของธุรกิจการสื่อสารโทรคมนาคม ชาวแคนาดา โดยเป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่า แมทริก ซึ่งเกิดและเติบโตในเมืองแวนคูเวอร์ ใช้ชีวิตราวกับเจ้าชายซาอุ และนับคนอย่างสตีเวน สปิลเบิร์ก ผู้กำกับและนักสร้างภาพยนตร์ฮอลลีวูดชื่อดัง หรือแวนเกรสกี้ นักเล่นฮอกกี้น้ำแข็งชื่อดังเป็นเพื่อน คฤหาสน์แห่งนี้แบ่งเป็นส่วนต่างๆ ได้แก่ โรงจอดรถใต้ดิน ที่จอดรถได้ประมาณ สิบ คัน มีบ้านพักรับรอง สตูดิโอ คอร์ตกีฬา โรงหนัง รวมทั้งพื้นที่สวนน้ำตก และอีกมากมาย สำหรับมหาเศรษฐีเฉิน เป็นเศรษฐีเมืองจีนที่ไม่ชอบทำตัวโดดเด่นในหมู่มหาเศรษฐีด้วยกัน โดยจากรายงานของหนังสือพิมพ์หนันจิงเดลี่ เขาเกิดในครอบครัวยากจนในเขตผูโข เมืองหนันจิง เริ่มต้นหาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นคนงานในโรงงาน เมื่อเก็บหอมรอมริบได้เงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน หยวน หรือราว เก้าหมื่น บาท จึงหันมาลงทุนทำฟาร์มเลี้ยงเป็ด แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เขากู้เงินมาลงทุนเปิดโรงแรม และชีวิตก็รุ่งโรจน์นับจากนั้นมา กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เขาก่อตั้งบริษัท เจียงผูติ่งเย่ เรียลเอสเตท ดีเวลลอปเมนต์ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งตึกระฟ้าหลายแห่ง นอกจากนี้ในฐานะตัวแทนจากเมืองหนันจิง นายเฉินยังเป็นสมาชิกในสภาที่ปรึกษาการเมืองของจีน ซี พี พี ซี ซี ซึ่งประกอบด้วยผู้แทน สองพัน คน ทำหน้าที่ในด้านให้คำปรึกษาด้านการกำหนดนโยบายของประเทศด้วย เขาได้กลายเป็นเจ้าของโรงแรม Metropolitan Hotel ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองแวนคูเวอร์ โรงแรมหรูขนาด สองร้อยสิบสาม ห้อง ที่มหาเศรษฐีเฉินได้เป็นเจ้าของไปแล้วนั้น ก็ยังอยู่ในเครือโรงแรมแมริออต โดยยังรวมพื้นที่ศูนย์การประชุม เจ็ดพันหกร้อย ตารางฟุต และภัตตาคารระดับไฮเอนด์ชื่อดังที่สุดของเมืองดีว่า จากคนที่มีฐานะยากจน เคยทำงานโรงงาน ทำฟาร์มเลี้ยงเป็ด แต่ไม่ประสบความสำเร็จ แต่สุดท้ายก็ได้กู้เงินมาลงทุนเปิดโรงแรม ก็ทำให้ชีวิตรุ่งโรจน์ ประสบความสำเร็จ จนกลายเป็นมหาเศรษฐี เรียกว่าเป็นชีวิตที่น่าทึ่งสุดๆไปเลยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ